วันนี้ผมเอาผ้ามาขายคืนครับเนี่ย
เอ้าทำไมขายคืนอ่ะ
ก็เห็นพี่บอกว่าขายไม่ได้เอามาขายคืนพี่หักสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่เหรอครับ
อ๋อเหรอพี่เคยพูดอย่างนั้นเหรอ
เดี๋ยว ใช่ครับ
อ๋อ แล้ว
สิบห้าองค์ครับ
เอาเท่าไหร่อ่ะ
ก็หักตามที่บอกเลยสิบเปอร์เซ็นต์ผมซื้อองค์พี่มาสองพันอ่ะ
อ๋อเหรอซื้อสองพันเลยเหรอ
ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวนี้ราคามันลงแล้วอ่ะ
ลงแล้วเหรอพี่
องค์ห้าร้อยได้ไหม
โอ้ ทำไมมันถูกจังอะพี่ไหนพี่บอกหักสิบเปอร์เซ็นต์อะ
มันไม่ได้ตอนเนี้ยราคามันไม่ได้เนี่ย
ลำบากเลยทีนี้ งั้นผมยังไม่ขายดีกว่าพี่
โอเคโอเค
โอเคครับ
มันคนละเวลากันน้อง
ได้ได้ครับขอบคุณครับพี่
ก็เข้าใจนะ ครับ
<sighs> ความหวังที่ไปหาน้องเปิ้ลคืนนี้ ไหนบอกว่าหักสิบเปอร์เซ็นต์วะ